สถานที่งานครับ กำลังตั้งเวทีครับ ชื่นแฉะ ฝนน่าจะตกมือ คืนบ่ ฝนตกหรือเพิ่นหดน้ำวะ ปีที่แล้วครับ ตั้งหมองปูนนี่ ถ้าจำบ่ผิดนี่ปูนนี่ ก็ดีคือกันครับมันใกล้เขาก็สิได้ บ่ได้ต่อสายไฟยาว ฟ้าอ่อยเลยครับ เขาคือใส่เสื้อคือกันเถอะ นัดกันมาบ่
คู่แฝดคู่แฝด
<laughs>
คู่แฝดกัน
ผู้ใดนี่วะโอ้คุณรอแต่วะ
คู่ใส่บ่
นี่ไหม
คู่ใส่
บ่นี่ไม่ได้รูปไหม
โอ้ย ว่ามัน